สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พวกเราก็จะมา หาพี่แบงค์แล้วก็สัมภาษณ์พี่แบงค์เรื่องธุรกิจที่พี่แบงค์ได้เปิด แล้วก็ร้านพี่แบงค์ก็มีชื่อว่าอะไรนะ
แบงค์อินเดียแดงครับ
แดงแดงแดนแอนด์ดีไซน์นะคะ
วันนี้ก็เราจะมาหาพี่แบงค์กันก็ตามมาเลยค่ะ
นี่เราได้อยู่ทางเข้าร้านนะคะ
ค่ะเรา ถึงแล้วค่ะ ร้านอินเดียแดงแอนด์ดีไซน์หรือว่าในนามของพี่แบงค์อินเดียแดงที่เรารู้จักกันในทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปดูกันว่าในร้านมันจะมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ครับ เข้าไปเลยไหมครับมาเลย
ตามเข้ามาเลยค่ะ เราก็ได้มาอยู่ที่ในร้านอินเดียแดงแอนด์ดีไซน์แล้วนะคะประเดี๋ยวก็เราก็เข้าไปพบกับพี่แบงค์กันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่แบงค์สวัสดีครั
พี่แบงค์สวัสดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
ทำอะไรกันคะวันนี้
มา
มาหาพี่ทำไม
มาสัมภาษณ์พี่แบงค์นะคะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับขอมาขอสัมภาษณ์พี่แบงค์เกี่ยวกับธุรกิจของพี่แบงค์ที่ทำอยู่ขณะนี้ครับพี่แบงค์ เพื่อที่จะไปทำเอ่อรายงานส่งอาจารย์นะครับพี่ อยากจะทราบความเป็นมาของทางร้านนะครับพี่ว่าความเป็นมาของพี่และร้านก่อตั้งได้ยังไงอะไรแบบนี้ครับอยากให้พี่แบงค์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็ความเป็นมาไม่มีอะไรมากเราร้านเราเพิ่งเปิดเมื่อเดือน อ่าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับอ่าก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่ ก็คือว่าทำตอนเราเรียนอยู่เนี่ยเราทำงานเราก็รับจ็อบไปด้วยเล็กๆน้อยๆอ่ารับจ็อบไปด้วยสอนไปด้วยทำให้เรามีคนรู้จักเรา มาก่อนแล้ว แล้วทีนี้เราก็เลยต่อยอดก็คือว่าจบเรียนจบเราก็เลยเปิด อ่าปรึกษากับผู้ปกครองก็คือแม่เรา คือ อ่าลองปรึกษากันดูแล้วก็ขออนุญาตแกเปิดร้านทำธุรกิจของตัวเองอ่าคุณแม่ก็คือมาช่วย ลงทุนในส่วนนี้ให้ก่อน ใช่ลงทุนในส่วนนี้ให้ก่อนแล้วก็ของในร้านเราก็มีบ้างแล้วในบางส่วนเราก็มาลงทุนในส่วนนี้ แล้วก็ประวัติความเป็นมาไม่มีอะไรมากก็คือความตั้งใจจากที่เรียนจบแล้วอยากเปิดร้านก็คือเรียนจบปุ๊บเปิดร้านทันทีก็เปิดร้านเลย
อ๋อ
ใช่
ครับพี่แล้วลักษณะการรับงานของทางร้านนะครับพี่จะต้องเจาะจงไหมครับว่าจะต้องเป็นงานเต้นงานรำหรือว่างานต่างๆหรือว่ารับทุกงานนะครับพี่
ไม่เจาะจงนะคะไม่เจาะจงก็คือว่า คือถ้ามีงานอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะเราก็จะรับก่อน
อ๋อ
คือร้านเราจะไม่เป็นไม่เจาะจงว่าจะรับงานประเภทนี้ประเภทนี้เราจะโอเพน
อ๋อโอเค
คือใช่ถ้าเราปิดโอกาสตรงเนี้ยเราจะเสียเปรียบผู้แข่งผู้อ่าคู่แข่งเราอ่าถ้าเราจะเราเปิดกว้างดีกว่าเพราะว่าเรารับได้ทุกรูปแบบเรามีทุกรูปแบบเราสามารถรับลูกค้าได้หมด
คู่แข่ง รับทั้งแต่งหน้ารับขบวนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แต่งหน้าทำผมกีฬาสีต่างๆร้านเราจะเน้นเรื่องกีฬาสีขบวนใช่แล้วก็การแสดงเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย
แล้วการบริหารจัดการของร้านพี่อะครับมีการบริหารจัดการยังไงอะครับพี่
การจัดการบริหารอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นรูปแบบอะไรไม่เป็นระบบอะไรมากเพราะว่าร้านเราก็ยังไม่ได้ไปจดเป็นอ่าบ
ใช่ครับ เป็น
ลิขสิทธิ์
บริษัทเต็มตัวอะไรทีก็ทำกันเองก็คือดูแลร้านคนเดียวก็คือเป็นเจ้าของร้านคนเดียวก็มีอะไรก็จะปรึกษาฝั่งแม่อะไร
ใช่ เหมือนยกตัวอย่างในกรณีที่พี่บริหารคนแบบคนมาแสดงของพี่อย่างเงี้ยครับพี่มีการบริหารเขายังไงอะครับ
อ๋อ การบริหารคนก็บริหารยังไงเราก็จะใช้นักแสดงที่จำเป็นไม่มากเกินไปสำหรับการแสดงสมมติเรารับ เรารับเงินมาเรารับค่าค่าแสดงมาเท่านี้เราไม่ใช้นักแสดงเยอะเกินไปเพราะว่าเราจะไม่ได้อะไรในส่วนนั้นใช่แล้วก็จะทำให้เราต้องบริหารด้านนี้เพราะว่าทุกๆด้านมีความสำคัญหมดเลย
เออแล้วสามารถติดต่อพี่แบงค์ได้ยังไงคะแบบเวลาจะติดต่องานหรือว่าติดต่อขอติดต่อแบบขอเช่าชุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าได้ทั้งเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทาง Facebook Facebook ก็เป็นแบงค์อินเดียแดงแล้วก็อ่าทางด้านเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าครับแล้วก็ร้านก็จะอยู่ตรงสามกอง สามกองถนนเยาวราชครับอ่าซอยท็อปเดลี่
แล้วตั้งแต่ที่เปิดกิจการมาเนี่ยค่ะมีอุปสรรคยังไงบ้างคะแล้วก็มีแบบแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
อุปสรรคคือโชคดีนะว่าเปิดตอนเดือนเมษาหลังสงกรานต์อ่าเพราะก็พอเปิดปุ๊บก็จะเป็นเทศกาลเข้าเทศกาลเกี่ยวกับกีฬาสีเลยเตรียมตัวของเด็กของเด็กๆแต่ละโรงเรียนก็คือว่าทำให้เรามีงานเข้ามาเลยเตรียมทำงานได้เลยตั้งแต่เมษาเนี่ยเราก็ทำงานมาเรื่อยๆยังไม่ได้หยุดเลยจนถึงปัจจุบันเดือนนี้ แต่อุปสรรคมันก็มีมากก็คือว่าคู่แข่งเราคู่แข่งเราเยอะทำคู่แข่งเราเยอะแล้วก็คู่แข่งเราเยอะแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของเรามันอาจจะไม่ราบรื่นมันมีความเครียดนะเราก็ต้องบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องสร้างผลงานของเราเพื่อไปทำให้ไม่หยุดนิ่งอะค่ะอ่าไม่ไม่ให้หยุดนิ่งเพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะเรียกลูกค้าเข้ามาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
แล้วเอ่อจำนวนนักแสดงและเอ่อสถานภาพของนักแสดงจะเป็นนักเรียนหรือว่าบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยคะที่พี่เบ้งจะเข้ามาร่วมในการแสดงอะค่ะ
ส่วนมากจะเป็นนักศึกษานะครับเป็นนักศึกษาอยู่แล้วนักศึกษาที่เรียนอยู่ด้านการแสดงด้านเนี้ยครับก็คือจะจะหารายได้พิเศษเราจะเราจะพาน้องอ่าที่อยากได้มีรายได้พิเศษเนี้ยเข้ามาทำงานกับเราเพื่อ
เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ใช่ไหมคะแล้วกระแสตอบรับจากผู้ชมที่พี่แบงค์ได้รับทราบมาหรือว่าได้ยินมามี
ใช่ครับ กระแสตอบรับก็คือว่าร้านเราเขาบอกว่าร้านเนี้ยนะครับถ้าเป็นส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับการด้านการบริการก็คือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าก็คือกันเองลูกค้าจะบอกว่ากันเองมากๆเลยกันเองมากๆก็คือว่าคุยดีก็คือว่าบางร้านก็คือเขาไปบางร้านอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเห็นหน้าแล้วก็ไม่อยากเข้าแล้วอยากออกแต่พอมาร้านนี้เขาบอกว่าเออที่พี่เลือกร้านเนี้ยเพราะว่าน้องอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสคุยดีกับพี่อะไรอย่างเงี้ยกระแสตอบรับนะครับแล้วก็ผลงานก็คือทำออกมาให้ลูกค้าเต็มที่ไม่ได้ทำงบน้อยเราทำตามงบน้อยไม่อันนี้งบน้อยแต่เราทำทำงบทำแบบเดินออกจากร้านก็คือสวยเต็มที่ครับ
แล้วถ้าในกรณีต่างจังหวัดติดต่องานมาพี่แบงค์จะรับรับไหมคะ
ต่างจังหวัดก็รับครับแต่ว่าต้องถามก่อนว่างบงบประมาณคุ้มไหมกับที่เราจะต้องไปใช่คุณไหวไหมถ้าไม่ไหวเราก็เราก็ไม่ไหวอะไรเราก็จะเราก็ขาดทุนเราไปไม่ได้อยู่แล้วส่วนนี้
ใช่
การทำงานต้องมีกำหนด
ใช่
อาจจะติดต่อร้านอื่นใช
ใช่
่
อาจจะติดต่ออาจจะแนะนำร้านอื่น
ใช่แล้วสำหรับการเปิดร้านมาได้ระยะหนึ่งนะครับพี่เบ้งพอใจหรือยังกับ
พอ
งานที่รับเข้ามา
พอใจมากๆเลยเพราะว่าเปิดร้านมาแค่ไม่กี่เดือนก็คือผลตอบรับก็คือดีมากคือรายได้ก็คือคือสุดก็คือที่ลงทุนไปก็คือได้กลับมาหมดแล้วอะไรก็
ใช่
อืม
คือประมาณนี้
ครับผม
คือรายได้ก็คือผลตอบรับดีอะครับก็คือปีหน้าก็คงต้องวางแผนว่า
ขยายร้าน
ไม่ไม่ไม่คือไม่ขยายร้านคือเร็วไปคือร้านแค่เนี้ยก็โอเคแล้วแต่คือว่าเตรียมลูกมือเตรียมลูกมือเตรียมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ช่วย
ผู้ช่วยไว้ให้เยอะเพิ่มขึ้นเตรียมรับรับเอ่องานงานที่จะเข้ามาในปีหน้าที่จะมากขึ้น
เพราะใกล้อาเซียนแล้วต่อไปก็จะลง
ใช่ งั้นวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณนะครับพี่เบ้งสำหรับข้อมูลต่างๆที่ให้พวกเรามาในการทำรายงานในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ